านครับ ในส่วนของผมก็คงได้ชี้แจงไปตามที่ได้กล่าวแล้วนะครับเรื่องของ ต้นที่มาต้นตอของสิ่งที่ผมได้อภิปราย ก็คือคำสัมภาษณ์ของท่านเองนะครับท่านชี้แจงผมจะไม่ตอบอีกแล้วครับผมผมขอ เรียนให้ท่านประธานทราบอย่างนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานว่าวันนี้เนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่าทิศทางการบริหารนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยไม่ถูกต้อง รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยไทยรักไทยได้เคยเข้ามาแก้ไขปัญหาหนี้สินจากรัฐบาลชุดก่อนๆเข้ามาแล้วก็ทำงบสมดุลนะครับผมเนี่ยกราบเรียนเลยว่า ผ่านท่านประธานไปยัง ผู้ฟังทางบ้านด้วย พรรคเพื่อไทยเนี่ยพร้อมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำงบประมาณสมดุลจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับลดภาระหนี้สินที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ความจริงแล้วที่เกริ่นไว้เมื่อคืนเนี่ยก็คือผมนึกว่า จะชี้แจง ประเด็นที่มีการพาดพิงถึงผมเพราะว่าดูเหมือนว่าอภิปรายรัฐมนตรีทุกท่านก็จะมีพาดพิงมาถึงกระผมเนี่ย แต่บังเอิญท่านสมาชิกที่เพิ่งอภิปรายเนี่ย ก็พาดพิงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะกราบเรียนในเรื่องของปัญหาค่าแรงอย่างนี้ครับ แนวคิดเรื่องค่าแรงที่ ผมได้นำเสนอเนี่ยความจริงผมนำเสนอมาก่อนหน้านี้นานแล้ว เป็นประเด็นซึ่งท่านรัฐมนตรีคลังก็ได้ชี้แจงไปบอกว่า ประการแรกเนี่ย ต้องยอมรับว่าในโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ย รายได้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้จากค่าจ้างเนี่ย ถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่ต่ำซึ่งก็เป็นโครงสร้างที่นำมาสู่ความไม่เป็นธรรมสำหรับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ประการที่สองเนี่ย เหตุผลที่เศรษฐกิจไทย พัฒนามาโดยพึ่งพิงเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยครับ ปัญหาเรื่องของค่าจ้างค่าแรงเนี่ยถูกกดเอาไว้ และผมคิดว่าถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องการที่จะเห็นสัดส่วนของเศรษฐกิจภายในประเทศเข้มแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นผมพูดเรื่องนี้มาหลายปีครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นมาโดยลำดับ ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยท่านก็บอกว่าและผมให้สัมภาษณ์ว่าที่จะขึ้นค่าแรงเนี่ยเพราะของแพง ผมก็ตอบเลยครับว่าใช่ครับ เพราะผมเห็นว่าเวลาที่เศรษฐกิจขยายตัวและของแพงขึ้นหรือเงินเฟ้อสูงขึ้นโดยธรรมชาติเนี่ยครับ เราไม่ค่อยให้ความเป็นธรรมกับคนที่มีรายได้จากค่าจ้างจากเงินเดือน คนอื่นรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรครับ แต่เมื่อไหร่จะขึ้นเงินเดือนเมื่อไหร่จะขึ้นค่าแรงก็ไปอ้างว่า พอจะทำสิ่งเหล่านี้ของจะแพงขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้คนเหล่านี้ก็ตายลูกเดียวครับ เพราะว่าของแพงขึ้นไปแล้วบอกว่าจะขึ้นค่าขึ้นรายได้ขึ้นค่าจ้างให้เขาไม่ได้เพราะเดี๋ยวของแพงขึ้นอีก เขาก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาที่จริงของที่จะแพงขึ้นหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะต้นทุนที่เป็นค่าแรงเนี่ยสัดส่วนมันไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ถ้ามีการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบขึ้นนั่นก็เป็นภาระหน้าที่ของหน่วยงานที่จะต้องไปดูว่ามันไม่เกิดขึ้นและมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าโครงสร้างในเศรษฐกิจเนี่ยมีการแข่งขันที่ดีครับ นั่นนี่ผมผมจึงอยากจะกราบเรียนชี้แจงว่าเป็นอย่างนี้ทีนี้เมื่อท่านบอกว่า ถ้าเงินเฟ้อของแพงอยู่จะขึ้นค่าแรงจะเป็นบันไดลิงเนี่ย มันก็เป็นความชอบธรรมที่พวกผมจะถามว่าแล้วที่ท่านเพิ่งอ้างเมื่อสักครู่ว่าท่านจะขึ้นค่าแรงเนี่ยสามร้อยบาทอะไรของท่านเนี่ยท่านจะขึ้นเมื่อไหร่ฮะ ก็ได้ครับนโยบายก็แตกต่างกันของผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสองปีทำเลยฮะของท่านสามร้อยบาทแต่ต้องรอให้ไม่มีเงินเฟ้อก่อน